7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะ BUS เป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้รางวัลนี้
ครับผมก็สำหรับ Breakout Band of the Year นะครับ ก็เป็นเกียรติมากที่เราได้รางวัลนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งปีที่เราเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็ได้สร้างผลงานภายในปี แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ครับ ก็รางวัลนี้จะไม่ได้เลยถ้าไม่มีแฟนคลับ BEUS แล้วก็ทุกคนที่ให้เสียงตอบรับมาอย่างนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมากับการดันวงการ T-Pop ของไทยสำหรับ BUS แล้วมันทำให้ T-Pop เกิดเป็นกระแสมากมายในบ้านเราความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ เรียกว่าเอาจริงตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราก็เติบโตมากับ T-Pop ด้วยจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเป็นรุ่นเราเนี่ยครับรู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนหนึ่ง achievement ในผลงานศิลปินของพวกเรานะครับที่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจุดประกายอะไรให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ๆหรือบางคนที่สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแบบหันมาสนใจ T-Pop ด้วยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีมาก
รางวัลที่ได้ทำให้เรามีความ กำลังใจในการทำงานมากน้อยขนาดไหน
ก็บอกเลยว่า เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนหนึ่ง milestone นะครับเป็นหนึ่งจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ step ต่อไปของพวกเราคืออะไรนะก็ปีหน้าหรือปีที่กำลังจะมาถึงนะครับเราพยายามหา next step ของพวกเราแล้วก็พยายามผลิตผลงานที่แบบว่าให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น BEUS หรือน้องๆหนูๆที่แบบว่าติดตามพวกเราอยู่นะครับก็บอกเลยว่าปีหน้าเรามีอะไรให้ติดตามเยอะแน่นอนครับ
ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการทำงาน หรือจะมีความกดดันพอได้รางวัลมาแล้วเอาหลังจากปีหน้าจะยังไงต้องดีกว่าเดิมมันต้องโตขึ้นพัฒนาขึ้นหรือยังไง
เอาจริงไม่อยากเรียกว่ามันเป็นแรงกดดันนะครับแต่เหมือนแบบว่าเราก็อยากจะเหมือนค่อยๆหา เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าสิ่งใหม่ๆ next step มาหาที่บอกไปก็มันสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เรียกว่ากดดันไม่เอามากดดันแต่เราแค่อยากหาอะไรใหม่ๆที่ทำแล้วมันน่าสนใจอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็แค่ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอยากจะได้เห็น perform ของ BUS แบบไหนอ่ะสำหรับปีหน้า
โอ้โหนั่นเนี่ย
มีใครอยาก
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นอะไรในปีหน้า
คือเหมือน BUS ทำอะไรทุกอย่างนะที่เราเห็นกัน
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยทำอยู่หลายอย่างครับ ก็ต้องรอติดตามอ่ะ
แต่ที่แน่ๆที่เขาลุ้นกันคือวันที่ 6 นี้
ใช่ ครบรอบ1 ปี
คอนเสิร์ตใหญ่ของ BUS เป็นยังไงฮะหลายคนรอเลยนะ
อันนี้
เดี๋ยวนะ คอนเสิร์ตใหญ่เลยเหรอครับ
คือครบรอบ1 ปี
เอาครบรอบ1 ปีก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ ก็คอนเสิร์ตครบรอบ1 ปี ตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังโฟกัสสิ่งนี้กันอย่างเต็มที่มากๆแล้วก็
เดือดพล่าน
แน่นอนว่ามันมีอะไร ที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับคอนนี้อยู่แล้วครับผมแต่ว่า ก็พวกเราก็ตั้งใจกับสิ่งพิเศษนั้นมากๆ แต่ไอสิ่งพิเศษนั้นนะก็อยากให้ทุกคน ได้เก็บไปเซอร์ไพรส์นะวันนั้นจะได้เป็น moment ที่แบบว่าว้าวพิเศษครับ
เป็นยังไงบ้างบัตรหมดเร็วมากเลยอะเร็วจริง
โอ้กี่นาทีนะครับ5 นาทีไหม
ไม่แน่ใจแต่เร็วมากแต่
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง5 นาทีมาไง
PR บอกว่า 5 ชั่วโมงลูก
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
ชั่วโมง
จริง5 นาที
2-3 นาทีไวไป
อันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่ามัน เราไม่คิดว่าเราเดมากันได้แค่แบบว่า1 ปีถ้วนแล้วแบบว่าจะมีคนมาแบบโอ้โหบัตรขายหมดไวกันขนาดนี้ใช่ก็ตั้งเอาจริงไม่ใช่แค่ Happy BUS Day แต่หมายถึงตั้งแต่ fan con งานต่างๆที่ผ่านมาด้วยครับผมที่ทุกคนแบบให้การ support ที่แบบสุดยอดมาก
จริงครับ
ขอบคุณมากๆครับ
หลายคนรู้เรื่องเซอร์ไพรส์บนเวทีจะเห็นแบบนี้แหละ
ผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ
จริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ พวกเราร้องเพลงด้วยครับ
โอ้
เซอร์ไพรส์มาก
ก็เป็นศิลปินนะครับ
วันนี้คือเรา
เป็นคอนเสิร์ตก็ต้องร้องเพลงครับ
ครับ
ตอนนี้ความพร้อมไปถึงขนาดไหนนะเพราะมันเหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย
ความพร้อมอะครับ
เต็ม100%
เต็มร้อยผมให้ประมาณ 85 คือที่หักไป 15%เนี่ยเพราะว่า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่แต่งหน้า
อะไร
ยังไม่แต่งอะไรอ่ะ
อ๋อโทษ
หักไป 15%เพราะว่าตอนนี้คือเราเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากให้เต็มร้อยเพราะว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ย มันจะเต็มแล้วไง
มันจะเหมือนน้ำที่เต็มแก้ว
เออมันก็เหมือนน้ำที่เต็มแก้วผมก็เลยให้เหลือ 15 ไว้เพื่อให้ผมอะเติมให้เต็มให้ได้
เป็นไงพี่พีมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะพี่พี
ครับถามผมนะ
เอาไม่
อ๋อพูดนะครับ
ใกล้เลย
ผมมันเราร้องเพลงเหมือนที่พี่ไทยบอกแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่มันปีหนึ่งอะเนาะมันเราไม่เคยทำสิ่งนี้แล้วกัน แล้วก็หมายถึงว่า ผมว่าพวกเราก็มีอะไรใหม่ ๆ ตลอดที่ไปโชว์ใหม่นะผมก็คิดว่าน่าจะมีนะครับผม
ก็อักก็อ่วน
แล้วก็พวกเราก็เออทำไมมันตื่นเต้นจังวะแล้วก็พวกเราก็กำลังตั้งใจซ้อมแล้วก็กำลังแบบว่าเต็มที่กับโชว์นี้มากๆใหม่อยู่แล้ว
อย่าง line up เพลงเนี่ยใครเป็นคนเลือก แต่ละคนมีสิทธิ์เลือกของตัวเองไหม
เอาพวกเราเขาเรียกว่าช่วยกัน
จริงพวกเรามีส่วนเยอะเลยแหละครับในการเลือกเพลง
พี่ใส่แมสดำตรงนั้นก็มีส่วน
คนเคาะใช่ครับเป็นคนเคาะ
พี่ยงครับสวัสดีครับ
เขาแอบฟังอยู่นะพูดไม่ดีนี่ไม่ได้
ไม่ดีให้ตัวพี่ยงใช่ไหม
หลุดอะไรไปไม่ได้
แสดงว่าโชว์นี้ก็คือมีทั้งสนุกเต้นร้องมีซีนซึ้งไหมมีซีนอันนี้หลุดปะ
หนึ่งปีสักที
ครบรอบ1 ปีอะมันจะต้องมีซีนมาก
มันก็ต้องมีบ้างเรื่องความซึ้งอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็น feel แบบว่าเฮ้ย1 ปีแล้วนะทุกคนอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นแบบบรรยากาศที่อบอุ่นอะไรอย่างงี้ เหมือนอยู่เป็นครอบครัวใน anniversary อะไรอย่างงี้
อาจจะมีบ้าง
เพราะเดี๋ยวความซึ้งมาเอง
ใช่
1 ปีเหมือนกลับบ้านมาหาแบบว่าทุกคนเลย
เตรียมตัวน้ำตาไหลกันเนี่ย
ก็เตรียมทิชชู่ไปหน่อยก็ดี
เตรียมทิชชู่มาเยอะ
หมายถึงพวกเราอะเตรียมทิชชู่กันหน่อยผมว่ามี
การครบรอบ1 ปี BUS มันผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
จริงครับ
มันบรรยากาศความสุขมันจะอบอุ่นกันขนาดไหนมันในครอบครัวหรือว่ายังไง
เอาจริงเราพยายามทำคอนเสิร์ตของเราให้มันมีแบบว่าหลากหลายรสชาติมีทั้งอ่ะซึ้งมีทั้งแบบว่ามันสนุกมีทั้งแบบว่าอะไรต่างๆเลยที่เราตั้งใจทำให้มันแบบว่ามีไม่ได้มีแค่ซึ้งอย่างเดียวในโชว์ให้มันมีรสชาติที่หลากหลายครับผมแล้วก็เก็บหมดเราเอาหมดครับ
production จะเป็นไงฮะสำหรับมัน
เฮ้ย production อันนี้
กลิ่นหอมด้วยเหรอเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ย
หอมฉุหอมฉุ
ใช่หอมแน่นอน
หอมหอมมาก
จริง
แต่ว่าเรามีทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีเหมือนกับว่าการร่วมงานกับทางพันธมิตรนะฮะก็เป็นพวกเรื่องเครื่องหอมอะไรอย่างนี้ มันก็จะภายในงานก็จะมีความแบบว่า
หอม
ความกลิ่นแบบว่า luxury แบบว่าหอมอบอวลในงานอะไรอย่างนี้
ประเดิมฮอใหม่เขาด้วยนี่มันก็
ใช่
วงแรกที่ขึ้นฮอใหม่ของเขาเลยเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ
อันนี้ถือว่าเป็นความเซอร์ไพรส์ใหม่หรือเปล่า การขึ้นฮอครั้งแรก
อ๋อขึ้นหอวัน
เป็นวงแรกเลยที่ประเดิมให้เขาฮอใหม่เลยประเทศ
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นจริงๆพูดอะไรบ้าง
ปกติเราอาจจะชินฮอที่โน่นที่นี่นั่นแต่เนี่ยครั้งนี้อาจจะเป็นฮอที่แบบเราไม่เคยเจอ
แต่น้องจีเป็นไง
บอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้ขึ้นเป็นวงแรก
ค่ะ แล้ว งานถัดไปเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น AA 2024 ด้วย
ใช่
เป็น T-Pop วงเดียวรู้สึกยังไงบ้าง
มันรู้สึกว่าเหมือน พอตั้งแต่trainee เราได้ติดตามศิลปินไอดอลมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ AAA ก็เป็นอีกหนึ่ง อีเวนต์อีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่พวกเราก็ได้ดูมาตั้งเป็นปีแล้วแหละแล้วก็พอรู้ก็ ไม่รู้อะรู้สึกเหมือนหมายถึงว่า
พอรู้ก็ไม่รู้
หมายถึง
พอรู้ก็ไม่รู้อะ
ความรู้สึกมันแบบ ยังอึ้งๆอยู่นิดนึงอะเต็มอิ่มที่แบบว่าจริงเหรอเราได้ขึ้น AAA จริงเหรอก็รู้สึก ขอบคุณ BEUS ทุกคนเลยเพราะว่าถ้าไม่ BEUS ก็ไม่มีทางที่เราจะ ได้มาถึงจุดนี้ได้
เอามาทางนี้หน่อยมานิดนึงครับไงบ้าง ความรู้สึก
reaction ตอนรู้ว่าเนี่ยไป
เขามาบอกเราอะโอ้จริงๆก็ คล้ายเพื่อนๆเลยครับจริงๆทุกคนก็แบบว้าวว้าวกับ การแบบได้รับ
ว้าวทำหน้าไงทำหน้าตอนนั้น
ไม่คือทุกคนตอนนั้นแบบว้าวกันหมดแล้วก็แบบเหมือนตื่นเต้นมากๆที่จะได้แบบเข้าร่วมงานนี้ แล้วก็แบบแถมเป็น T-Pop วงเดียวอีกแล้วก็ ทุกคนก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆพวกเราก็หลายๆศิลปินที่ไปก็พวกเราก็ได้ติดตามกันมานานมากๆแล้วแล้วก็การที่เรา อาจจะแบบ ขึ้นไปอยู่บนเวทีเดียวกับเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
สุดท้ายค่ะฝากบอลฝากงาน
ครับผมก็ฝากนี่เลยครับ Happy BUS Day นะครับผมวันที่ 6 ธันวาคมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆแล้วก็ตอนนี้นะฮะยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆจนถึงวันงานนะครับเป็นบัตร Live Art ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับมีผลงานใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับครับผม
เย้
โอเคค่ะ
ขอปีใหม่เลยไหมรวมเลยไหม อ่ะบัสอวยพรปีใหม่
วันปีใหม่
กันหน่อยกันสำหรับบัส คนก็ได้ตัวแทน อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ใครไม่พูด
วันปีใหม่
อ่ะเอพี่ภูมาอ่ะอวยพรปีใหม่กันหน่อยเลย
มาเลย
ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไปเที่ยวไหนก็ระวังตัวนะครับไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าครับผมรออยู่นะครับผม
ครับ ครับก็ตามนั้นเลยครับ มีอะไรพูดก็ขอให้ปีหน้าทุกคน รักพวกเราต่อไปนะครับ
ครับ ที่นี่
เรียบร้อยนะโอเคขอบคุณครับ
ถ่ายรูป